สวัสดีพี่น้อง FC สุผู้สุคน ผู้ติดตามลาวสามัคคีลุงอาป้าน้าบ่าวสุผู้สุคนเนาะ มื้อวานนี้ลาวสามัคคีก็เดินดีอยู่ดอกพี่น้อง ได้เข้าเจาะอยู่ เข้า 97 อยู่พี่น้อง 79 เป็น 97 อยู่ อยู่ลาว VIP เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งรูด 9 ก็ได้ 9 อยู่ มื้อวานที่ผ่านมาเนาะ ลาวสามัคคีก็เข้าสามรูด กับเข้าเจาะ 97 นี่ละพี่น้อง เข้าสามรูดกับเจาะรูดวางสิแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้ลาวสามัคคี VIP วันที่ 15 กันยายน 2567 ลาวสามัคคีรอบแรกหลุดไปพี่น้อง ลาวอาเซียน มาเข้าตัวสำรองคู่วิ่ง เด่น 7 รอง 6 เข้าตัวรอง 6 พี่น้อง ได้ 64 สามัคคี VIP หลุดไป ลาวสามัคคี หวยลาวสามัคคี VIP บ่หลุดทีละเนาะพี่น้อง ได้ 08 อยู่ เข้า 08 โอ้ย เบิ่งว่าทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะ วิ่ง ลาวสามัคคี VIP ลาวสามัคคี VIP เข้า 08 พี่น้อง ลืม วิ่ง 8 เข้าตัวเด่นอยู่ เข้า 08 วิ่ง 8 เด่น 8 รอง 3 เข้าอยู่พี่น้อง ได้วิ่งอยู่ ได้สี่รูดตัวนี้ว่าซั่น แล้วก็มาเข้าเนาะ เข้า 8 เนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคี VIP เบิ่งว่าทั่ว แล้วก็มาลาว VIP วิ่งรูด 9 รูด 7 เข้ารูด 9 อยู่พี่น้อง แต่ว่าเข้าตัวเจาะนำ 979 97 เลยเป็นเข้า 97 แล้วพี่น้อง แล้วก็มาลาวสตาร์ VIP เข้าทั้งสองทั้งสามเลยพี่น้อง ได้ 20 43 แปลว่าบ่เข้าแต่ลาวสามัคคีอันเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนั้นสี่ลาวเข้าหมดพี่น้อง ปู่ก็เบิ่งบ่คัก ว่ามันหลุดไป มันได้ 08 อยู่ เอา บัดนี้มาเบิ่งต่อเด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 16 มื้อนี้ละ หลังจากรับรัฐบาลไปแล้ว ก็เป็นลาวสามัคคีละบัดนี้ ลาวสามัคคีกับฮานอย โอ้ มีหลายรายการอยู่แต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ได้ลุ้นกันหลายรายการอยู่แต่ละมื้อ ฮอดมื้อเลขใหญ่ออก ก็ได้ใหญ่ ได้ร่ำได้รวย ได้ลุ้นหลายลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ดวงดีก็ได้ล้านพุ้นละพี่น้อง เอา มาเบิ่งวันที่ 16 ต่อไปพี่น้อง มื้อนี้ละ มื้อแลงนี่ 2 ทุ่มครึ่งนี่ละ เป็นตัวใด จัดไปเลยเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเอ้ย ลาวสามัคคีจับคู่ 59 69 56 วิ่ง วิ่ง 56 56 วิ่ง กลม 56 เด่น 56 รอง 69 รอง 59 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 6 ลาวอาเซียน ลาวอาเซียน จับคู่ 34 34 94 94 69 วิ่ง 69 วิ่ง 69 กลม 69 รอง 94 รอง 34 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 6 ลาวสามัคคี สามัคคี VIP จับคู่ 78 จับคู่ 78 72 72 84 วิ่ง วิ่ง 7 72 72 กลม 72 รอง 78 รอง 84 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 2 ลาว VIP ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 98 85 57 วิ่ง วิ่ง 57 57 วิ่ง กลม 57 รอง 58 รอง 98 คู่วิ่งเด่น 7 รอง 5 ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 98 87 19 วิ่ง วิ่ง 8 7 8 7 วิ่ง กลม 87 รอง 98 รอง 19 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 7 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งพี่น้อง ด้วยต่อจากรัฐบาลไปเนาะ ต่อจากนั้นไป ลาวสามัคคีมื้อนี้วันที่ 16 กันยา 2567ก็จับคู่มา 59 69 56 วิ่ง 56 กลม 56 ล่อง 59 ล่อง 69 คู่วิ่งเด่นหาล่อง 6ลาวอาเซียน 34 94 69 วิ่ง 69 กลม 69 ล่อง 34 ล่อง 94ลาวสามัคคี VIP 78 72 84 วิ่ง 72 กลม 72 ล่อง 78 ล่อง 84 คู่วิ่งเด่น 7 ล่อง 2ลาว VIP 9 98 85 57 วิ่ง 57 กลมเด่น 57 ล่อง 98 ล่อง 85 คู่วิ่ง เด่น 7 ล่อง 5ลาวสตาร์ VIP 9 98 87 19 วิ่ง 87 กลม 87 ล่อง 98 ล่อง 19 คู่วิ่งเด่น 8 ล่อง 7 พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ให้โชคหมานกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อผู้ติดตาม รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ทุกคน เงินน่องทองไหลอย่าเจ็บอย่าจนกันเด้อพี่น้องเด้อ ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองพี่น้องทุกคู่ทุกคน พบกันใหม่สุดต่อไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี